โมเอะ โมเอะสุขสันต์วันคริสต์มาสฮารุสุขสันต์วันคริสต์มาสฮิเมะ สุขสันต์วันคริสต์มาส คุมะสุขสันต์วันคริสต์มาสสุขสันต์วันคริสต์มาสทุกคน สุขสันต์วันคริสต์มาสนะน้อง Hatsune Miku ทั้งหลาย เอ๊ะ เอ๊ะ เดี๋ยวนะ เอ๊ะ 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 เป็นไปไม่ได้ ฉันพลาดสิ่งนี้ไปได้ไงกัน ฉันมี Hatsune Miku ทุกชุดทุกฤดูแต่ไม่มีชุดซานตาคลอสได้ยังไงอ่ะ เฮ้ยคุมะ ฉันทำพลาด ไม่น่าเชื่อ เพราะฉะนั้น ฉันต้อง <laughs> ซื้อมาอยู่แล้วเลยสิได้อยู่มั้ง หลายๆคนนึกถึงวันคริสต์มาสนึกถึงอะไรอะนึกถึงของขวัญใช่ไหมนั้นเอาเป็นว่าตัวนี้ซื้อมาเป็นของขวัญให้ตัวเองในวันคริสต์มาสแล้วกันนะ โอเคก็น้องตัวนี้ไม่มีกล่องนะก็เลยไม่รู้ว่า ยี่ห้ออะไร <laughs> เยี่ยมไปเลย เดี๋ยว มันจะเป็นอยู่ทุกคลิปเนี่ยเพราะว่า ผมรีวิวก่อนแล้วค่อยศึกษาแบรนด์ซึ่งนับว่าแย่มากเพราะฉะนั้น เอาเป็นว่าไว้ให้ชิมอนตอนตัดคลิปเอาขึ้นภาพหน้าจอแล้วกันมาจากแบรนด์อะไรเพราะผมขี้เกียจพูด แล้วก็ขี้เกียจหาข้อมูลเพราะอยากรีวิวแบบว่าด้นสดเลยแบบว่าแกะปุ๊บรู้โมเดลปั๊บเลยอะถ้าไปหาข้อมูลก่อนเราก็จะเห็นทั้งรีวิวทั้งคะแนนทั้งนู่นนี่นั่นแล้วมันก็จะไม่เฟี้ยวเท่าไหร่เพราะฉะนั้นความรู้สึกแรกสำคัญสุดนั่นก็คือผมอยากได้ความอินในการแกะของขวัญวันคริสต์มาสที่รู้อยู่แล้วมันคืออะไรเพราะว่าแม่ง ใสๆโอ้เยี่ยมไปเลยแต่ไม่พูดพร่ำทำเพลงแล้วก็วันนี้จะมารีวิวฟิกเกอร์ Hatsune Miku ในชุดซานตาคลอสกันนะฮะ เย้ โอเคเอาเป็นว่าจะเป็นยังไงก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe แล้วไปดูกันเลย โห โหยอ่ะ อุ้ยยา โอ้ยโดนอีกแล้วกูโดนอีกแล้วกูโดนอีกแล้ว โอ้ยโดนตลอดอ่ะดูดิน่ารักอ่ะ โอ้ เฮ้ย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 เอาอ่ะ <laughs> โอ้ยกูโดนตลอดเลยอ่ะทำไมไม่เข้าใจ น่ารักสุดโอ้โห เฮ้ยทุกคน เฮ้ยนี่มันงานระดับ masterpiece คือแบบสุดยอด โอ้ เอาอะไรก่อนดี พูดอะไรก่อนดี อ่ะเราให้ดูตั้งแต่เท้าก่อนนะฮะ คือรองเท้าก็เป็นเหมือนแนวส้นสูงแบบผสม เฮ้ยฮารุ เหงาอะไร มาเหงาอะไรตรงนี้เนี่ยแซวหน่อยไม่ได้เลยใช่ไหม นี่ ขี่ไป ถ้าตกโกรธนะ อยู่นิ่งๆ อยู่นิ่งๆ ถ้าตกโกรธอยู่นิ่งๆ อยู่นิ่งๆ ขี่ไป <laughs> โอเค ชิวๆ เฮ้ย ออกไปก่อน ก็จะพูดถึงตรงไหนดี ก็เอาที่รองเท้าเป็นรองเท้าบูทผสม ส้นสูงนะฮะ แล้วก็ จะเป็นถุงน่องลากยาวไปถึงตรงแถว <laughs> เอ้ย กูสงสารมันคริสต์มาสไปแล้วนี่จะมากลัวอะไรเนี่ย พูดถึงหน่อยไม่ได้เลยใช่ไหมฮะ มันนี่มา นี่มองกล้อง <laughs> โอ้ยโอ้ยจะพังหมดแล้ว ไว้นี่ นอนไปตรงนี้ นอนไป ก็ถุงน่องก็จะมาคุมถึงแถวแถวขาเลยนะฮะ ก็จะเห็นว่า กางเกงในสวยมาก โอ้โห ขาอ่อนคือแบบว่า เรียกว่าแน่นมากเลยตรงขาเนี่ย <laughs> น้องขาแน่นๆนะทุกคนเห็นไหม โอเคนะ แล้วก็ถุงน่องก็เป็นมีลายจุดบนๆด้วย เอาจริงถ้ายืนเนี่ยจะเป็นเปิดขากระโปรงน่าจะปิดพอดีนะ เพราะว่านานี้น้องนั่งนะฮะ ก็เลย ดูว่า ถึงประมาณนี้ก็จะโอเคหน่อย เพราะว่า หน้าหนาวฮะค่ะมันก็น่าจะหนาวขาเลยเอาถุงน่องมาใส่ ก็เอาเป็นว่าถ้าเป็นโมเดลยืนก็จะสัดส่วนพอดีเป๊ะ กระโปรงปิดไม่เห็นขาอ่อน แล้วก็ตรงนี้เป็นโบ เอ้ยใช่ไหม ตรงนี้รู้สึกว่าจะทำเป็นเหมือนแบบที่ที่เอามือซุกเข้าไปได้ เป็นเหมือน ตรงกางเกงอ่ะ กระเป๋าลงกางเกงมะ เท่าที่ใช้จินตนาการคิดนะ น่าจะเป็นอย่างนั้นนะ <laughs> โอเค เพราะว่าถ้าเป็นโบปกติมันต้องมีสองฝั่งใช่ไหม น่าจะใช่แหละ โอเค แล้วก็ผ้าพันคอของน้องเขานะฮะ ก็ เรียกว่าทำออกมาค่อนข้างปุกลุกแล้วก็สวยมากเลย คือแบบว่า เห็นมันถึงความเป็นแบบขนๆน่ะ เห็นไหม คือเขาพยายามทำให้เป็นแบบฟูๆแต่เราสัมผัส รู้สึกว่ามันไม่ฟูเท่าไหร่ <laughs> โอเค เอาเป็นว่าโดยรวมเนี่ยถือว่าสวยมากเลย แล้วก็มี candy มีโบอยู่ตรงนี้นะฮะ หน้าก็น่ารักนะฮะ คือว่าแบบว่าโดนเต็มๆเลย ดูดิ น่ารักมากเลย น่ากัดมากเลย โอเค เรามาประกอบกันดีกว่านะฮะ ก็ตัวผมก็ไม่มีไฮไลท์อะไรนะ ก็เป็นผมธรรมดาแบบคลาสสิกเลย โอเค แล้วก็ตรง หมวก ไอ้นี่หายใช่ไหมไอ้นี่หักใช่ไหม เยี่ยมไปเลย มันน่าจะมาจากตอนที่แมวผมทำ figure ตกไปนะนี่คือข้อเสียของการ ไม่มีกล่องนะฮะ ตอนนั้นแมวมันทำตกไปรอบหนึ่งน่าจะหักตอนนั้นแหละ โอเคไม่มีอะไรไม่มีปัญหาก็เป็นความผิดของแมวไป โอเคช่างมันเถอะ มันยังไงก็มองไม่เห็นอยู่แล้วมั้งเพราะว่า ใช่ ไม่ถ้าเราไม่ตัดลงช่องก็ไม่มีใครรู้ว่าโมเดลหักนะ เงียบๆไว้ทุกคนเงียบๆไว้นะไม่ต้องพูดเรามาประกอบผมเลยดีกว่าฮะซึ่ง ผมนี่ใส่ยังไงวะ โอ้ทุกคน ดูดิ โคตรสวยอ่ะ คือแบบ ว้าว ถ้าไม่ติดว่าไอ้นี่หักนะไอ้จุกนี่หักนะคือแบบ สวยๆอ่ะ คือความจริงอยากให้มันนั่งมากเลยแบบว่าเราน่าจะไว้นั่งแบบ แถวๆเนี้ยทุกคนแบบว่านั่งตรงนี้ เอ้ยน่ารัก น่ารัก น่ารักมากเลย ไม่ใช่หมายถึงฮารุนะหมายถึง figure แต่ฮารุก็น่ารักแหละ อุ้ยความจริงมันออกแบบมาให้นั่งได้นะเนี่ยทุกคนคิดว่าไง เนี่ยทุกคนเห็นปะ คือน้องออกแบบมาให้นั่งได้เว้ยแต่ว่าในน้องก็มีฐานแล้วเอามาใส่ฐานดีกว่านะฮะ ตรงเนี้ยเอาเป็นที่รองเป็นเหมือนเบาะเอาไว้นั่งเลยใช่ไหมก็เอาไว้รองก้นน้องอย่างนี้นะฮะ โอเคน้องก็จะมีฐาน เอาไว้ให้นั่งอยู่ ซึ่ง เท่าที่คิดไว้ น่าจะใส่อย่างนี้นะฮะ เดานะอันนี้จากที่เดาอันนี้จากการเดาของผมนะน่าจะตรงนี้ปะ ใช่ไหมแล้วก็ เฮ้ยมันสูงมากเลยนะเนี่ย มันสูงมากเลยนะเนี่ย ถูกด้านหน่อย ถูกด้านหน่อย ล็อกผม กลับ นี่ทุกคนได้แล้ว มันก็จะเป็น เหมือนน้องกำลังนั่งอยู่ แล้วก็ เรียกว่า อะไรดีนะ น้องกำลังเหมือนลอยอยู่ <laughs> มันเหมือนลอยมากกว่านะเพราะว่าเก้าอี้มันเป็นเก้าอี้ใสอะเราก็จินตนาการว่าน้องลอยอยู่แล้วกันแล้วก็นั่งแอคท่าไปทางซ้าย โอเคอันนี้ประมาณนี้ เอาเป็นว่าเดี๋ยวเราให้มาดูละเอียดกันก่อนดีกว่าเลยนะฮะ
Jingle bell, jingle bell 鈴が鳴る。鈴のリズムに光の輪が舞う。 Jingle bell, jingle bell 鈴が鳴る。森に林に響きながら走れソリよ、風のように雪の中を軽く速く笑い声を雪に負けば明るい光の花になるよ。 Hey jingle bell, jingle bell 鈴が鳴る。鈴のリズムに光の輪が舞う。 Jingle bell, jingle bell 鈴が鳴る。森に林に響きながら。
ก็สรุปเลยว่าเอาเป็นว่าตัวนี้นี่น่ารักสุดๆเลยนะฮะ แต่ฮิเมะ อย่าพึ่ง
走れソリよ、
แต่ก็นั่นแหละฮะ
の上は
ก็ถ้าไม่ติดว่าข้างบนนี้มันหลุดนะ
雪を白く
ก็ถือว่างานตัวนี้ค่อนข้างสวยเลยนะฮะ ก็เดี๋ยวเอาน้องเข้าตู้กันดีกว่านะฮะ ก็เอาเข้าตู้ตรงไหนดีวะ ตู้แม่งก็จะเต็มแล้ว เอาเป็นว่าเดี๋ยวผมขอเวลาจัดตู้แป๊บหนึ่งนะฮะ เดี๋ยวตัดไปตอนเสร็จเลยแล้วกันเนาะ โอเค ก็เอาเป็นว่าอยู่ในตู้นี่ก็สวยมากเลยนะฮะเนี่ย ด้วยความที่เขาสะท้อนแสงออกมาเป็นแบบเงาๆนะ ก็ ค่อนข้างสวยเลยแล้วก็ส่องนิดนึง <laughs> โอ้ดูตัดใจ <laughs> โอเค ก็อีกตัวนึงหายไปไหนก็ไปอยู่ไปยืน <laughs> เฮ้ยมันดำแล้วมันชมพูอยู่ตัวเดียวมันดูประหลาดมากเลย เดี๋ยวเอาเป็นว่าเดี๋ยวค่อยจัดทีหลังแล้วกันนะฮะ เดี๋ยวคนต้องขนย้ายน้องมาไว้ในตู้นี้นะฮะหมายถึงน้องวันคริสต์มาสนะ เพราะว่า น้องมีเรียกว่ามีแผลนิดนึง <laughs> โอเค ก็คือตู้เนี้ยเอาไว้โชว์ตัวสวยๆไงแบบว่าเด่นๆอะไรเงี้ยนะ ก็โอเค ก็คือความจริงทุกตัวมันสวยหมดก็ หมดแล้วฮะ แต่ว่าเรียกว่า อวยดีกว่า อวยตัวไหนอวยตัวไหนเอามาไว้ในตู้ <laughs> ก็ส่วนนี้ก็มีแค่นี้แหละฮะ ก็ส่วนวันนี้ก็เอาเป็นว่าลาไปก่อน สวัสดีฮะ บ๊ายบาย เจอกันใหม่พรุ่งนี้นะฮะ บาย